ตัวป่วนมาแล้วนะคะ หงอยมาเชียร์วันนี้ไปไหนมาลูก เออนี่ของแม่มา hay fever แม่ เนี่ย
Out, random squirrel.
เบนอย่าทำน้องน้องจะกลัว
Which squirrel is it?
ไม่มาเนี่ย
Yeah.
แบมมาเนี่ย มามา มากระโดดมาลูก แล้วพี่เบนเขาไม่ทำหรอกของพี่เบนเข้ามาแล้ว มาหาแม่หน่อยมา มาดูแม่เอาให้ แบน ตามมา มาแม่ สิกินบ่กิน มันไม่ได้อยู่แถวนั้น มาทางพี่ ตามแม่มาเดินมาเพียกระโดดมา อย่าขึ้นโต๊ะคอมพิวเตอร์เขาเขาสีดา ลงมากระโดดมา เดินมาเพีย Come on come on baby
What are you doing?
นานกระโดดใส่ของพี่เบนอีกแล้ว
What, what do you think this is a nut or something?
นู่นนู่น เอาไปให้น้องไป นี่เห็นไหมพี่เบนเอาให้ จะโดดขึ้นค้นเขาเขาสีดา ให้น้องจับเองอ่ะ เบนให้น้องจับเองลูก เอาเอา แม่บอกว่ามันเป็นทินมันเปิดไม่ได้มันแข็ง
I need to get it.
เอาขยับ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  เอาให้น้องเถิด เอาอีกเบนน้องจะเอาอีกไปไปเอากับพี่เบนอีกไป เอาเฮีย เอาว่างทั้งกระป๋องให้มันเบน เอามันมองไงเหรอบัดนี้เอาว่างใส่กระป๋องให้น้อง น่ะพี่เบนเอาให้แล้ววางวางเถอะ
I'm putting it on the windowsill.
นู่นพี่เบนไว้ไว้ข้างไอ้หน้าต่างเนอะลูก ไป เอา
And make it stay there.
ก็บอกเอาในกระป๋อง แบม โอ้โหตายลูกกู ไปละ